แม่สามีแต่งซ้อน เปิดใจ เข้าขอขมาเจ้าอาวาส กรณีคลิปดังกระฉ่อนโลกโซเชียล ภรรยาหลวงพร้อมกับแม่สามี หอบทะเบียนสมรสไปโชว์กลางงานแต่งของสิบตำรวจที่แอบไปแต่งงานซ้อนกับสาวคนอื่น และมีคลิปที่แม่สามีปรี่เข้าไปตบหัวลูกชาย ระหว่างกำลังรับพรจากพระ จนได้รับฉายาแม่สามีแห่งชาติ ล่าสุดแม่ผัว ลูกสะใภ้และหลานสาวคนเล็กได้เดินทางไปที่วัดท่าชัย อำเภอเมืองชัยนาทเพื่อเข้าพบเจ้าอาวาสวัดท่าชัย เพื่อกราบขอขมาที่ประพฤติตัวไม่เหมาะสม ยืนต่อว่าและตบหัวลูกชาย ระหว่างพระเจริญพระพุทธมนต์ในงานแต่ง ยอมรับเพราะวันนั้นขาดสติ ซึ่งเจ้าอาวาสก็อโหสิกรรมให้ เพราะเข้าใจหัวอกของคนเป็นแม่ และชื่นชมว่าทำถูกต้องแล้วที่รู้จักใช้ปัญญาแยกแยะ ไม่เข้าข้างลูกที่กระทำผิด โดยแม่ผัวได้กล่าวอีกว่าวันนั้นไม่ได้เตรียมแผนอะไร ยังภาวนาในใจว่าอย่าให้เป็นลูกชาย เพราะลูกไม่เคยบอก แต่มีรู้ว่าติดพันผู้หญิงอยู่ พอเจอหน้าก็ยอมรับว่าขาดสติ ตนรับไม่ได้กับเรื่องนี้ ไม่คิดว่าลูกจะทำแบบนี้ เพราะสอนมาตลอดเรื่องความถูกต้อง เรื่องศีลธรรม ยิ่งเป็นตำรวจยิ่งต้องยึดมั่น ตอนนั้นตนไม่ได้อยากทำร้ายลูก แต่อารมณ์มันพุ่งสุดแล้ว แม้จะรักลูกมาก แต่ก็ต้องทำในสิ่งที่ถูกต้อง ตนเองสงสารสะใภ้มาก ที่ถูกทำร้ายจิตใจตลอดมา อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ